อ่าเชิญเจ้าค่ะเชิญเจ้าค่ะ
อ่าวันนี้เดี๋ยว อาจจะทบทวนเรื่องของเมื่อวานนี้หน่อยเนาะ
นอบน้อมกราบบารมีท่านมาสเตอร์ค่ะ
จ้า เชิญเจ้าค่ะ
เมื่อวานนี้มาสเตอร์ได้ พูดคุยถึงเรื่องของ อ่าพลังงานเรื่องของ ทฤษฎีของควอนตัมนะว่ามันทำงานยังไงแล้วมันมาเกี่ยว โยงกับ เรื่องของรูปนามอย่างไร
ค่ะ
อันนี้ ก็ เรามาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็คือในทฤษฎีของควอนตัมเนี่ยมันเป็น ทฤษฎีที่ เขาเอาไว้ พิสูจน์เรื่องของ ธรรมธาตุเล็กๆอนุภาคนะเราเรียกอนุภาคเนาะ
ค่ะ
วิทยาศาสตร์เรียกอนุภาค แต่ถ้าเป็น ทางพุทธศาสนาเราเรียกว่าธรรมธาตุนะธรรมธาตุเล็กๆใช่ไหม อนุภาคเล็กๆอนุภาคตรงนี้ที่มันเล็กมากๆๆๆนะ คำว่าเล็กในที่นี้ก็คือ อย่างคนเราเนี่ย ในตัวร่างกายเราเนี่ยถ้าเล็กลงไปก็เป็นระดับของเซลล์นะเล็กกว่าเซลล์ ก็เป็นโมเลกุลเล็กกว่าโมเลกุลก็เป็น อะตอมเล็กกว่าอะตอม ก็เป็น ส่วนประกอบของอะตอมก็มีนิวเคลียสมีอิเล็กตรอนนะ เล็กกว่าอิเล็กตรอนไปอีกนะ นั่นแหละเราเรียกว่าเป็นอนุภาค อนุภาคคือสิ่งที่มันเล็ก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 มากๆนะ ทีนี้ เวลาที่มันเป็นอนุภาคแล้วเนี่ยนะ เวลาที่มันอยู่ในสุญญากาศ หรือมันวิ่ง เวลามีการ เขาเรียกว่า เร่งปฏิกิริยาให้มันเร็วขึ้นเนี่ย เวลามันวิ่งไปเนี่ย ตัวมันเองเนี่ยสามารถที่จะ เปลี่ยนสถานะของมันได้คือมันจะเป็นอนุภาคก็ได้เป็นพลังงานก็ได้ นั่นหมายความว่า ก็คือสสารพลังงานนั่นแหละนะ เป็นสสารก็ได้เป็นพลังงานก็ได้ ก็เหมือน ใน พุทธศาสนาเรานะ ที่เราเรียกรูปนาม ขันธ์ห้าอย่างเงี้ย ขันธ์ห้า มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ ในในขันธ์ คือในร่างกายของคนเราเนี่ย ส่วนประกอบของมนุษย์เนี่ย แบ่งเป็นส่ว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 นพุทธเจ้าท่านแบ่งเป็นส่ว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 นนะ คือมีเป็นห้าส่วนก็คือมีรูปหนึ่งส่วนมีนามสี่ส่วนนะ รูปก็เปรียบเหมือนสสารนามก็เปรียบเหมือนเป็นพลังงาน นามก็มี เรื่องของความรู้สึกเรื่องของความจำเรื่องของความปรุงแต่งทั้งหลาย นะเรื่องของความ ที่ ความรู้ธาตุรู้เนี่ยธาตุรู้เขาเรียกวิญญาณธาตุ ก็มี เวทนาความรู้สึกสัญญาความจำ นะ แล้วก็สังขารการปรุง วิญญาณก็เป็นธาตุรู้ รู้ไอ้นั่นรู้ไอ้นี่นะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยที่มันรู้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 เนี่ย ตาเห็นก็เรียกจักขุวิญญาณหูได้ยิน ก็โสตวิญญาณอย่างเงี้ยนะ คือธาตุรู้ ไปรู้ดังเรื่องของอายตนะต่างๆอายตนะก็คือ อายตนะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ คือที่ ส่วนที่รับเข้ามานั่นแหละนะ นะทีนี้ ไอ้เรื่องของ ไอ้ควอนตัมเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ บางทีนักวิทยาศาสตร์เองเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร บางทีอนุภาคมันก็กลายเป็นพลังงานบางทีพลังงานคลื่น ก็เป็นอนุภาค เป็นอนุภาคมันเป็นพลังงานมันกลับไปกลับมาอยู่อย่างเงี้ยนะ โดยหาเหตุผลไม่ได้ ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ก็หาเหตุผลไม่ได้นะ แต่พระพุทธเจ้าเราหาเหตุผลได้มา สองพัน กว่าปีแล้ว นะว่า รูปนามขันธ์ห้านะมันเกิดจากเหตุปัจจัยยังไง ระบบอิทัปปัจจยตามันทำงานยังไง ปฏิจจสมุปบาททำงานอย่างไรนะ เพราะ สิ่งนี้เป็นปัจจัยให้เกิดสิ่งนี้สิ่งนี้นะเป็นเหตุปัจจัยอิงอาศัยซึ่งกันและกันอย่างเงี้ย นะ จากรูปมาเป็นนามจากนามมาเป็นรูป ทีนี้ MSR ของเรานี่ จึงได้นำ ไอ้ตรงนี้แหละนะ มาใช้ในเรื่องของรูปนามเราปรุงแต่ง สิ่งที่เป็นลบจนกระทั่งเกิดความเสียหายมากับชีวิตเรามากมาย นะ ด้วยอวิชชาทั้งหลายเนี่ยนะปรุงแต่งเรามาเรื่อยๆเราปรุงแต่งมาเรื่อยๆทุกวันเนี่ยเรา ฝึกจิตของเราแบบผิดๆมาโดยตลอดตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันใช่ไหม ฝึกด้วยอวิชชา ฝึกอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้พออยากได้ก็เกิดความโลภ เกิดความโลภก็เกิดความโกรธความหลงวุ่นหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ในระบบ MSR ของเราเริ่มต้นจากสติ MSR แล้วก็ว่าง ทีนี้ ในระบบ MSR หลายๆคนเนี่ย ก็ อาจจะเบื่อ มาสเตอร์ก็พูดแต่เรื่องว่างๆพูดแต่เรื่องขันธ์ห้าพูดแต่เรื่องรูปนาม นะ เรื่องตรงนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของ การกระทำมันเป็นเรื่องของกรรมด้วย ทีนี้อย่างพวกเราเนี่ย มาสเตอร์บอกว่าให้เราอยู่เหนือกรรม ในพุทธศาสนาเราเนี่ยมันมี กรรมดีกรรมชั่วนะ กรรมปนกันคือกรรมเจือ กรรมทั้งดีกรรมทั้งชั่ว แล้วก็เหนือกรรม ทีนี้การที่จะอยู่เหนือกรรมเนี่ยมันต้องว่าง ทีนี้บางคนยังไม่ว่าง มันก็ต้องใช้ บางอย่างที่มาสเตอร์ บอก สอนไปนั่นก็คือเรื่องของ ให้เรา ฟังบ่อยๆพูดให้ฟังเรื่อยๆเนี่ย จนพวกเราเข้าใจว่า รูปนามขันธ์ห้านี้มันไม่เที่ยงรูปนามนี้เกิดดับบังคับไม่ได้รูปนามนี้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา รูปนามนี้ ก็เหมือน เรื่องของควอนตัม ที่มันเปลี่ยน ก็เป็น กลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้นะ หาเหตุผลไม่ได้ นะนักวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้ก็หาเหตุผลไม่ได้ นะ แต่พวกเรา เข้าใจเหตุผลนะเข้าใจสิ่งที่มาสิ่งที่ไปได้ ฉะนั้น มันมีกรรมอยู่กรรมหนึ่งนะที่เราต้องฝึกฝน เขาเรียกว่า อาจินกรรม อาจินกรรมเนี่ยคือกรรมที่ ทำเป็นอาจิน มาสเตอร์ก็ให้พวกเราเนี่ยนะ เรียนรู้ขันธ์ห้าเป็นอาจิน เรียนรู้ความว่างเป็นอาจิน ใช่ไหมเรียนรู้ ปฏิจจะ จนเป็นอาจิน พอเราเจ็บเราป่วย เราก็มี ขันติ เป็นอาจินเพราะเราเรียนรู้ขันติ เรียนรู้ความเพียรเรียนรู้เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เรามีความเพียรเรามีขันติเรามีความว่างเราเข้าใจรูปนามขันธ์ห้าเป็นอาจิน งั้นเราจะทุกข์ไหม เราก็จะไม่ทุกข์เป็นอาจินถูกไหม ก็ขันธ์ห้า เราเข้าใจว่ามันไม่ทุกข์ก็จนเป็นอาจิน ถึงแม้มันไม่ถึงขนาดที่จะ โสดาบันไปไม่ถึงขนาดที่จะ นิพพานอรหันต์ไป แต่มันก็มีความว่างเป็นอาจิน ใช่ไหม มี ขันธ์ห้าที่เข้าใจ ว่า ความรู้สึกนี่ก็ไม่เที่ยงสุขเดี๋ยวก็ดับ ทุกข์เดี๋ยวก็ดับสุขเกิดทุกข์ดับทุกข์เกิดสุขดับมันอยู่อย่างนี้แหละ เกิดดับเกิดดับ ทุกอย่างเกิดดับบังคับไม่ได้ เป็น อนัตตา เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เป็นอนิจจัง อย่างเงี้ย เราควรจะใคร่ครวญตลอดเวลา ใคร่ครวญเป็น อาจินกรรม ถึงแม้เราจะดับขันธ์ไป ถึงแม้จะ สิ้นชีพไป มันก็ยังท่องอยู่เป็นอาจินกรรม อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองเราเจ็บป่วยก็เพราะอย่างนี้เอง เฮ้ย อ๋อมันเป็นอย่างนี้ ถึงแม้จะ ดับไปก็ไม่ไปลงอบายถูกไหม